สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarCrafted วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆมาพบกับแทรกเตอร์รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Kubota Siam L สามหกศูนย์แปด SP รุ่นปี สองพันยี่สิบหก แทรกเตอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเกษตรกรไทยโดยเฉพาะ ทั้งเรื่องสมรรถนะความแข็งแรงทนทาน และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การทำงานในไร่ในนาอย่างแท้จริง ก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมของแทรกเตอร์ Kubota L สามหกศูนย์แปด SP กันก่อนรุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตระกูล L Series ที่ได้รับความนิยมสูงมากในประเทศไทย ด้วยชื่อเสียงที่สะสมมายาวนานทั้งความทนทานประหยัดน้ำมันและบริการหลังการขายที่ครอบคลุมทั่วประเทศ พอเอามาเป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้คูโบต้าได้อัปเกรดหอลายจุดให้เข้ากับยุคใหม่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์เทคโนโลยีการขับขี่หรือแม้กระทั่งการรองรับอุปกรณ์ต่อพ่วงหลากหลายประเภท ตัวรถใช้เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าขนาด สามสิบหก แรงม้า สาม สูบที่ขึ้นชื่อเรื่องกำลังแรงและการประหยัดน้ำมัน การส่งกำลังใช้เกียร์แบบใหม่ที่นุ่มนวลขึ้น ทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจเวลาเข้าเกียร์หรือใช้งานในสภาพพื้นที่ที่หลากหลาย เช่นไถนาพรวนดินหรืองานลากจูงหนักๆระบบ พี ที โอ หรือเพลาส่งกำลังถูกพัฒนามาให้ถ่ายกำลังได้เสถียรมากขึ้นต่ออุปกรณ์ต่างๆ เช่นเครื่องตัดหญ้าโรตารี่หรือเครื่องสูบน้ำช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้จริง สิ่งที่เกษตรกรหลายคนชอบมากในรุ่นนี้ก็คือ ระบบพวงมาลัย power แบบไฮดรอลิก ที่ตอบสนองได้ดีแม้ต้องควบคุมแทรกเตอร์ในพื้นที่แคบหรือเลี้ยวในทุ่ง ก็ยังควบคุมได้อย่างแม่นยำและเบามือ ลดความเหนื่อยล้าในการทำงานระยะยาว ตัวเบาะนั่งเองก็ออกแบบใหม่นั่งสบายรองรับสรีระได้ดีขึ้นช่วยให้การทำงานทั้งวันไม่รู้สึกเมื่อยล้ามากนัก ถ้ามองจากดีไซน์ภายนอกรุ่น L สามหกศูนย์แปด SP ปี สองพันยี่สิบหก จะเห็นได้ว่ามีการปรับโฉมใหม่ไฟหน้าเลดแบบ สอง ดวงให้ความสว่างชัดเจนแม้ทำงานในช่วงกลางคืน ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้เปิดปิดง่ายขึ้น ทำให้สะดวกเวลาเช็คน้ำมันเครื่องหรือบำรุงรักษาประจำวัน สีตัวถังยังคงเป็นส้มสดสัญลักษณ์ของคูโบต้า แต่เพิ่มความเงางามด้วยการเคลือบพิเศษที่ทนต่อสภาพอากาศร้อนและฝนของไทยได้ดี อีกหนึ่งจุดเด่นคือเรื่องความอเนกประสงค์ แทรกเตอร์รุ่นนี้สามารถต่ออุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโรตารี่สำหรับพรวนดิน ผานไถเครื่องตัดหญ้าหรือแม้กระทั่งรถพ่วงเพื่อขนของในไร่ถือว่าตอบโจทย์เกษตรกรที่ทำงานหลายรูปแบบในพื้นที่เดียวกันอย่างมาก นอกจากนี้ระบบไฮดรอลิกก็ถูกปรับปรุงใหม่ ให้แรงดันที่ดีขึ้นควบคุมอุปกรณ์ต่อพ่วงได้แม่นยำกว่าเดิม พูดถึงเรื่องการประหยัดน้ำมันรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยีการเผาไหม้ที่พัฒนาใหม่ทำให้เครื่องยนต์เผาไหม้ได้สมบูรณ์มากขึ้น ลดการสิ้นเปลืองน้ำมันและยังช่วยลดควันดำที่ปล่อยออกมา เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่เกษตรกรยุคใหม่ให้ความสำคัญ เพราะนอกจากลดต้นทุนแล้วยังช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ทำกินด้วย เมื่อมาลองใช้งานจริงหลายคนที่ได้ทดลองบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า แรงดีลุยได้ทุกสภาพดินไม่ว่าจะเป็นดินเหนียวดินร่วน หรือพื้นที่น้ำขังก็สามารถทำงานได้สบายอีกทั้งยังมีระบบคลัตช์ที่นุ่ม ใช้งานง่ายไม่กระตุกทำให้การเปลี่ยนเกียร์หรือตัดต่อกำลัง พี ที โอ มีความต่อเนื่องและไม่ทำให้เครื่องสะดุด คูโบต้ายังเน้นเรื่องบริการหลังการขายเหมือนเดิม ศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ มีอะไหล่แท้ให้เลือกใช้ได้ง่าย และที่สำคัญคือการรับประกันจากโรงงาน ที่ช่วยให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่าถ้าเกิดปัญหาก็มีทีมงานพร้อมดูแล สำหรับเกษตรกรที่สนใจแทรกเตอร์รุ่นนี้ คูโบต้ายังมีโปรแกรมการเงินและผ่อนชำระที่เหมาะกับความสามารถของเกษตรกรไทย ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ได้รับความนิยมเพราะนอกจากจะได้เครื่องที่คุ้มค่าแล้ว ยังสามารถผ่อนแบบเบาๆ ไม่กระทบต่อการทำงานหลัก สรุปแล้วคูโบต้า Siam L สามหกศูนย์แปด เอส พี ปี สองพันยี่สิบหก เป็นแทรกเตอร์ที่ผสมผสานทั้งความแข็งแรง อเนกประสงค์และเทคโนโลยีใหม่ๆเข้าด้วยกันเหมาะกับเกษตรกรไทยทุกระดับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรายย่อยที่มีพื้นที่ไม่กว้างมาก หรือเกษตรกรเชิงพาณิชย์ที่ต้องการทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมง ก็สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ ถ้าใครกำลังมองหาแทรกเตอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งด้านกำลัง ความคุ้มค่าและการใช้งานในระยะยาวรุ่นนี้คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ และแน่นอนว่าคูโบต้าในปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงรักษามาตรฐานแบรนด์ที่ครองใจเกษตรกรไทยมายาวนาน เพื่อนๆคิดอย่างไรกับแทรกเตอร์รุ่นนี้ครับ คุ้มค่าที่จะลงทุนหรือไม่คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง CarCrafted ของเรา เพื่อไม่พลาดรีวิวรถและเครื่องจักรกลการเกษตรรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarCrafted วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆมาพบกับแทรกเตอร์รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Kubota Siam L สามหกศูนย์แปด เอส พี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก แทรกเตอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเกษตรกรไทยโดยเฉพาะ ทั้งเรื่องสมรรถนะความแข็งแรงทนทาน และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การทำงานในไร่ในนาอย่างแท้จริง ก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมของแทรกเตอร์ Kubota L สามหกศูนย์แปด เอส พี กันก่อนรุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตระกูล L Series ที่ได้รับความนิยมสูงมากในประเทศไทย ด้วยชื่อเสียงที่สะสมมายาวนานทั้งความทนทานประหยัดน้ำมันและบริการหลังการขายที่ครอบคลุมทั่วประเทศ พอเอามาเป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้คูโบต้าได้อัปเกรดหอลายจุดให้เข้ากับยุคใหม่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์เทคโนโลยีการขับขี่หรือแม้กระทั่งการรองรับอุปกรณ์ต่อพ่วงหลากหลายประเภท ตัวรถใช้เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าขนาด สามสิบหก แรงม้า สาม สูบที่ขึ้นชื่อเรื่องกำลังแรงและการประหยัดน้ำมัน การส่งกำลังใช้เกียร์แบบใหม่ที่นุ่มนวลขึ้น ทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจเวลาเข้าเกียร์หรือใช้งานในสภาพพื้นที่ที่หลากหลาย เช่นไถนาพรวนดินหรืองานลากจูงหนักๆระบบ พี ที โอ หรือเพลาส่งกำลังถูกพัฒนามาให้ถ่ายกำลังได้เสถียรมากขึ้นต่ออุปกรณ์ต่างๆ เช่นเครื่องตัดหญ้าโรตารี่ หรือเครื่องสูบน้ำช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้จริง สิ่งที่เกษตรกรหลายคนชอบมากในรุ่นนี้ก็คือ ระบบพวงมาลัย power แบบไฮดรอลิก ที่ตอบสนองได้ดีแม้ต้องควบคุมแทรกเตอร์ในพื้นที่แคบหรือเลี้ยวในทุ่ง ก็ยังควบคุมได้อย่างแม่นยำและเบามือ ลดความเหนื่อยล้าในการทำงานระยะยาว ตัวเบาะนั่งเองก็ออกแบบใหม่นั่งสบายรองรับสรีระได้ดีขึ้นช่วยให้การทำงานทั้งวันไม่รู้สึกเมื่อยล้ามากนัก ถ้ามองจากดีไซน์ภายนอกรุ่น แอล สามหกศูนย์